ศรลงพร้อมกัน หน้าเลเวล3นี่ไหมครับโอเค เรากดพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะให้ใส่ password level 3ก็เอาง่ายๆคือใส่ 1 2 3 ชุดนะครับ ก็จะเข้าในส่วนของ panel setting นะครับ มี 7 หน้าเมนูหลักนะครับ เมนูอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือเมนูโซนนะครับ ต่อไปก็คือเมนู output input นะครับ แล้วก็ delay แล้วก็เปลี่ยน password นะครับ change password นะครับ level 2 แล้วก็ detector text ก็คือใส่ชื่อให้กับตัว detector ที่เป็น addressable นะครับ เวลาที่เราจะกดเข้าไปpanel setting เราก็ดูถ้าเกิดเมื่อกี้เรากดเมนูหลักไปแล้ว เราจะเข้าเมนูรองที่เป็น sub เมนูก็คือให้เลื่อนไปทางขวา มีอะไรบ้างครับก็คือ set buzzer อย่างที่ผมบอก ถ้า enable อยู่ก็คือเปิด buzzer ธรรมดา ถ้าเป็น disable ก็ปิดนะครับ ปิดเสียง buzzer คือปิดเสียง buzzer ของตู้ มันจะไม่ร้อง จะร้องในกรณีที่มันมี fault alarm อะไรอื่นๆเข้ามา ก็มันจะดังแค่ตีดเดียวนะ เวลามัน fault อีกครั้งหนึ่งแต่คือมันจะไม่ดังยาว ปกติมันจะดังยาวไปเลยนะครับ ตัวที่2คือ latch fault นะครับ latch fault เนี่ย default มันจะเป็นในส่วนของตัว enable อยู่นะครับ latch fault คือเวลาที่มี trouble หรือว่ามี fault alarm เนี่ย เวลาที่เราไปแก้เนี่ยปกติเนี่ย คือถ้าบางเครื่องเนี่ยมันก็คือมันจะ reset ให้เลย แต่ตัวเนี้ยถ้าเราตั้ง enable เนี่ยมันจะไม่ reset นะ เราจะต้องมี reset หน้าตู้เพื่อดูว่ามันกลับมา normal หรือยัง ในกรณีอย่างเช่นนะเราไม่ได้ใส่ในส่วนของ end of line แล้วมันขึ้นโซน open อยู่ พอเราไปแก้ใส่ R แล้ว ถ้าเกิดคนไม่รู้มาดู เฮ้ยพี่ยังไม่หายเลยเพราะว่ามันก็ยังขึ้นเหมือนเดิม
ไม่ได้ reset
เราต้องกด reset ก่อน แต่ถ้าในกรณีที่เราตั้ง latch fault ไว้เนี่ย เราไม่ต้อง reset ละ เรารอมัน 20 วิ มันจะเช็คทุก 20 วิ 20 วิปุ๊บ มันจะกลับมาว่าเราบอกว่าโอเค normal แล้ว ก็คือโซนนั้น fault จะหายไปนะครับ
อืม
อันนี้คือมันจะ default อยู่ที่ enable คือเราจะต้อง reset เอง แต่ถ้าเราแบบไม่ต้องการ reset เองก็เป็น disable ไว้นะครับ